กาโนรคุณสวัสดีครับผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์ครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของเทคนิคในการใช้ราก หลินจือ นะย้ำก่อนนะครับว่าเผื่อมีคนใหม่ๆมาฟังเนาะเห็ดหลินจือไม่มีราก แต่เราเรียกว่ารากเพราะเราจะเรียกด้วยการใช้คำพูดง่ายๆนะจริงๆแล้วส่วนนี้มันเรียกให้ถูกต้องเป็นภาษาไทยว่าส่าของเห็ดหลินจือ นะครับส่าของเห็ดหลินจือแต่เราขอเรียกง่ายๆว่ารากนะเพราะว่าเราเรียกกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วด้วยคำคำนี้นะครับมันก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ กระปุกที่มีฉลากสีเหลืองแล้วก็มีรอเรือแปะอยู่ด้านบนฝานะครับนั่นก็คือตัวรากหลินจือ นะครับซึ่งมีประโยชน์มากมายถ้าเราทานเข้าไปเนี่ยโอ้โหประโยชน์มหาศาลนะครับมันสามารถที่จะช่วยบำรุงร่างกายฟื้นฟูร่างกายได้ดีมากนะครับนะผมเคยนำเสนอแล้วเรื่องนี้นะครับนะรากเป็นยังไงดอกเป็นยังไงมีสารออกฤทธิ์ทางยาอะไร นะครับแต่วันนี้เราจะพูดในเรื่องของเทคนิคหนึ่งนั่นก็คือการเคี้ยวราก เคี้ยวทำไม นะครับเคี้ยวทำไมบางคนก็บอกว่าก็กลืนลงท้องมันก็ดีไม่ใช่เหรอ เอ้า กลืนลงท้องลองนึกภาพตามเนาะ เวลาเรากลืนแคปซูลลงไปใช่ไหม แคปซูลก็จะไปตกอยู่ในกระเพาะอาหารของเราใช่ไหมครับดังนั้นในช่องปากของเราในหลอดอาหาร จะไม่สัมผัสกับยา นะครับมันจะได้ประสิทธิผลจากยาต่อเมื่อยานั้นละลายแล้วก็ดูดซึมเข้าไปในเซลล์ไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกาย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วมีแผลในทางเดินอาหาร นะครับหรือเป็นคนที่ อาจจะ เขาเรียกว่าในช่องปากเนี่ยมีปัญหายกตัวอย่างเช่นนะเป็นพวกมะเร็งปากหรืออะไรพวกนี้ นะครับการกินยาด้วยการกลืนลงไปอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้คุณหายช้าหรือเห็นผลจากการใช้ผลิตภัณฑ์กาโน่เนี่ยช้าลง นะเพราะว่ามันต้องรอให้ยาละลายแล้วดูดซึม นะในลักษณะพวกนี้ครับต้องมีการทำให้ตัวยาเนี่ยสัมผัสกับ เนื้อเยื่อในบริเวณตรงที่เป็นแผลนั่นแหละ นะอย่างเช่นถ้าคนที่เป็นมะเร็งปากใช่ไหมฮะมีอาการปวดมีอาการเจ็บในเหงือกในช่องปากเนี่ยเขาก็ต้องมีการอมดอกหรืออมน้ำชานะครับหรือเอาดอกผสมยาสีฟันป้ายตรงนั้นนะครับหรือว่าถ้าเป็นรากเนี่ยเราก็จะใช้ในกรณีที่ว่าเป็นการเคี้ยวนะครับเพราะว่ารากเนี่ยจะมีรสที่มันๆมันจะไม่ขมนะครับมันจะมันๆเวลาเราเคี้ยวปั๊บเนี่ยผงรากมันก็จะไปค่อยๆซับค่อยๆบุกทางเดินอาหารของเราโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นหลอดอาหารเพราะฉะนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วมีอาการเบิร์นขึ้นมาเนี่ยจะเหมาะมากๆนะครับจะเหมาะมากๆนะฮะอันนั้นก็คือในกรณีของ การเคี้ยวนะครับนะหรือว่าคนที่มีลมในท้องเยอะอันนี้การเคี้ยวรากก็ช่วยให้เรอหรือว่าให้ระบายได้ดี นะครับอันนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วการเคี้ยวเนี่ยมันจะทำให้ตัวยาเสื่อมสลายหรือว่าอะไรหรือเปล่าไม่นะครับ นะไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตัวยาที่อยู่ในรากเห็ดหลินจือเนี่ยคือเวลาเราเคี้ยวแล้วโดนน้ำลายหรือโดนอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวยาเสื่อมสลายไปนะครับสามารถใช้ได้ นะครับจะดีมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับนะถ้าใครมีปัญหาในลักษณะนี้เนี่ยก็ลองเคี้ยวรากดูนะครับเพื่อช่วยในการขับลมได้ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อช่วยทำให้ลดอาการแสบอกแสบทางเดินอาหารจากการเป็นกรดไหลย้อนก็ได้อีกส่วนหนึ่งด้วย นะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปเหล่านี้นะครับสามารถกดส่งให้คนอื่นดูได้กดแชร์นั่นแหละนะครับหรือว่าจะ ส่งให้ดูแล้วก็กดติดตามพวกเราได้ด้วยนะครับกดไลค์ก็จะยิ่งขอบคุณมากเลยนะครับแล้ววันหลังๆเนี่ยผมก็จะนำเสนอข้อมูลสาระดีๆแบบนี้เพิ่มเติมให้อีกนะครับวันนี้ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ